ไม่ได้ใช้แมกมานะผมเจ็ดวันเจ็ดวันฉีดพอได้ใช้มันก็มีแมลงกวนมีใบงอใบงิกมีเพลี้ยไฟเพลี้ยอะไรมันก็มีใบเรือใบอะไรตอนนี้พอใช้แมกมานี่สิบวันเนี่ยสิบกว่าวันที่ใช้ว่ามันดีเห็นว่าเออมันดีอ่ะไอ้เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นพวกเนี้ยมันไม่ค่อยอ่ะคือยอดของเราอ่ะพูดง่ายๆว่าไม่เป็นใบเรือเดือนกูฉีดสักสองครั้งเออมันก็ยังดีนะ
เดือนหนึ่งฉีดแค่สองครั้งจากปกตินี่เดือนหนึ่งสี่ครั้ง
สี่สี่
สั่งแมกม่าเอามาผสมกับยาฆ่าแมลงครั้งที่สองแล้วตอนนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
ตอนนี้สิบสามวันอ่ะสิบสามวันฉีด
จากเจ็ดวันเป็นสิบสามวันนี้
เออ สิบสามวัน
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สวนของพี่ผู้ใหญ่บุญช่วยตำบลวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผมสวัสดีครับพี่ผู้ใหญ่ครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวนของพี่ผู้ใหญ่กี่ไร่ครับ
ตรงนี้สีไร่ฮะ
ครั้งแรกที่สั่งแมกม่ามาใช้แล้วผสมยาฆ่าแมลงตอนที่สั่งครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ดีฮะมันดี
ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ดีตั้งครั้งแรกเลยนะครับมันก็เห็นผลนี่ว่าเรื่องเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเนี่ยมันไม่ค่อยมากินเราแล้วที่ผมว่าหยุดใช้
ครับ ซื้อครั้งแรกเห็นผลดีด้วยแต่ว่าตอนที่หยุดใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าดี มันก็มีแมลงมากวนเหมือนเดิมมันก็มีเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟเนี่ยมันคือมามาดูดน้ำเลี้ยงใบหอเป็นใบเรือหมดอ่ะมัน
ครับ ทั้งใบห่อใบหงิกใบงออะไรประมาณนี้
อืมใบงิกใบงอนั่นแหละประมาณนั้นนะ
คิดยังไงถึงสั่งแมกม่ารอบที่สอง
เราเคยใช้มาเอาเอามาใช้ก็นี่ว่ามันแพงอะไรเรามาใช้แล้วมันได้ผลดีนะลองลงทุนคุยกับลูกสาวว่าลงไหนไปเอามาลองมาใช้ก็นี่สั่งสองสองลิตรเลยคือแรกเอาเอาสองลิตรเลยใช่อีกก็ใช่มันก็มันก็ดีขึ้นเนี่ยมองมันก็ดี
ครับ ครับ สั่งสอง เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่มองเห็นเป็นสัมผัสได้เนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงประมาณไหนบ้างครับสมบูรณ์
อืม มันก็ สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์เพลี้ยแมลง
ก็ไม่ค่อยรบกวนไม่รบกวนเลยนะไปเดินดูได้เลยไม่มีใบงองอีกเลย
ไม่มีรบกวน ครับ ปกติถ้าไม่ใช้แมกม่าฉีดเฉพาะยาฆ่าแมลงอย่างเดียวนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่งครับ
ก็เจ็ดวันฉีดอาทิตย์นะทุกอาทิตย์
ถ้า ถ้าไม่ฉีดเนี่ยมันจะเป็นไงฮะ
ไม่ฉีดมันก็เพลี้ยพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยไอ้จักจั่นเองมันก็จะลงรบกวนเพราะว่ามาวันพวกเนี้ยเพราะว่าถ้าวันเดียวปุ๊บเนี่ยวันครบกำหนดไม่ฉีดปั๊บมาเราจะเห็นเลยว่าต้นนี่ที่ว่ามันกำลังใบมันจะรอใบดูดน้ำเลี้ยงให้เห็นเลยว่าใบงออีกเห็นเลยมัน
ใบ ทั้งใบงอหงิกแล้วมีใบร่วงไหม
อืมร่วง ร่วงใบร่วงมีเลยเราเห็นเลยเพราะว่านี่เรื่องจริงเพราะว่าเราก็บอกว่าเคยว่า
ใบร่วงด้วย ครับ
มึงฉีดยาไม่ถึงเปล่าเออมันไม่ใช่มันพวกไอ้พวกเพลี้ยไฟไรแดงนี่มันลง
เลี้ยมันลง ครับ
มันตีเราในที่แรกเราก็ไม่เป็นเราก็ไม่รู้เราก็ใบงออย่างงี้มาใบแห้งใบงอร่วงมันไม่หมด
ครับ ทั้ง
อืม
ทั้งที่ใช้ยาฆ่าแมลงก็เอาไม่อยู่
เออเอาก็เอาไม่ค่อยอยู่อะมัน
แล้วสั่งแมกม่าเอามาผสมกับยาฆ่าแมลงครั้งที่สองแล้วตอนนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
ตอนนี้สิบสามวันอ่ะ
สิบสามวันแล้วยังไม่